คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง เพราะฉะนั้นควรดูเพื่อความบันเทิงนะครับ
เหยื่อตกปลานะครับ4คูณ100นะครับผมแบบผสมสำเร็จนะครับผม ก็สามารถผสมน้ำแล้วก็ตกปลาได้เลยนะครับผมมีทั้งสูตร1นะครับแล้วก็สูตร2นะครับสูตร1ก็จะเหมาะสำหรับบ่อเหมานะครับ งานเขื่อนนะครับงานอ่างเก็บน้ำนะครับผมส่วนสูตร2นะครับ ก็จะแนะนำเป็นหมายคลองธรรมชาตินะครับงานปลาแม่น้ำนะครับผมมีทั้งสูตร1และสูตร2นะครับท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Non Fishing Thailand ครับผม วันนี้ครับผมจะมาพูดถึงเรื่อง เหยื่อตกปลา นะครับ ผมมั่นใจเลยว่า พี่ๆนาๆทุกท่านนะครับ เวลาไปตกปลาเนี่ย เหยื่อ นะครับที่ผสมน้ำไว้แล้วเนี่ย ผมว่าต้องมีบ้างแหละสักครั้งหนึ่ง ที่ใช้ไม่หมด แต่ไม่รู้จะเก็บยังไง นะครับผมบางคนก็ ผสมน้ำใช่ไหมใช้ตกไป คราวนี้จะกลับบ้านแล้ว แต่เหยื่อโอ้โหเหลือเยอะเลย ไม่รู้จะเก็บยังไงบางคนก็ ขี้เกียจเก็บกำเหยื่อโยนปล่อยลงน้ำในหมายไปที่เราตกปลานะครับอย่าไปทำแบบนั้นครับมันเสียดายนะครับผม วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเก็บนะครับให้ได้ผล ดีที่สุดนะครับแล้วก็ไม่ขึ้นราด้วยนะครับผมบางคนเนี่ยเข้าใจครับว่า เวลาไปตกปลาเนี่ย อาทิตย์หนึ่ง จะตกสักครั้งหนึ่งหรือ2อาทิตย์ ตกครั้งหนึ่งหรือบางคนเดือนหนึ่งได้ตกปลาครั้งหนึ่งนะครับผม เวลาผสมเหยื่อไปแล้วเนี่ยโอ้โหเวลาโดนน้ำแล้วก็ ใช้ไม่หมดทำยังไงโยนทิ้งมั่งอะไรบ้างนะครับผมแต่วันนี้นะครับ มันเก็บได้นะครับอย่าไปทำแบบนั้นนะครับผม เหยื่อที่โดนน้ำแล้วนี่แหละ คือของดีนะครับผมมันไม่ใช่ว่าของที่จะเสียนะหรือเก็บไม่ได้นะครับ มันคือของดีเลยด้วยซ้ำนะครับผม ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนอธิบายตรงนี้ก่อนว่า เหยื่อตกปลาที่โดนน้ำแล้วนะครับถ้าเราเก็บดีๆมันคือหัวเชื้อชั้นดีนะครับผมมันคือหัวเชื้ออย่างดีเลยนะครับในการที่เราจะเอาเหยื่อเก่าไปผสมกับเหยื่อใหม่ในครั้งต่อไปนะครับผม วันนี้ครับเรามา ดูวิธีนะครับในการ เก็บเหยื่อตกปลานะครับให้อยู่ได้นานที่สุดนะครับผม แบบ ที่ผสมน้ำแล้วนะครับแต่ตกไม่หมดเนี่ย เก็บยังไงให้ได้ผลดีที่สุดนะครับผมราไม่ขึ้นนะ โอเคครับเรามา ดูวิธีการเก็บเหยื่อตกปลายังไงครับให้ไม่ขึ้นรานะครับแล้วก็อยู่ได้ นานนะครับผมจนกลายเป็นหัวเหยื่อเลยนะครับผม ผมคิดว่าวิธีแรกนะครับเป็นวิธีที่พี่ๆนาๆทุกท่านน่าจะเคย นะครับผมเคยแน่นอนครับ นั่นคือการเอาไปแช่ตู้เย็นนะครับผม เอาเหยื่อตกปลาไปแช่ตู้เย็นนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการเก็บอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ใช้ได้ผลนะครับผม แต่นะครับ เป็นยังไงหัวแตก นะครับผมโดนด่าเละเลยนะครับเมียเปิดตู้เย็นออกมา โอ้โห กินอะไรเนี่ยนะครับเซ็นเซอร์หน่อยครับกินอะไรเนี่ย เต็มตู้เย็นเลยนะครับพุ่งทะลุถุงออกมาเลยนะครับผม ก็เป็นวิธีการเก็บที่ดีนะแต่มันจะมีปัญหาตรงนี้แหละครับบ้านไหนที่มีเมียนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมซึ่งสมัยก่อนผมก็ ทำอยู่นะครับการแช่ตู้เย็นนะ มันจะหยุด ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับผมแต่ มันจะไม่เป็นหัวเหยื่อนะครับการแช่ตู้เย็นคือมันจะ คงสภาพนะครับมันจะคงสภาพเลย ไม่ให้เกิดการหมักใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ซึ่งวิธีนี้ ผมก็เลิกใช้ไปแล้วนะครับผมไม่ได้เอาไปแช่ตู้เย็นอีกแล้วนะครับ เพราะว่า มันไม่กลายเป็นหัวเหยื่อนะครับผมมันหยุดทุกอย่างไว้ เอามาตกมันก็เหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้เพิ่มประสิทธิภาพนะครับ การเก็บแบบที่สองนะครับผมการเก็บแบบที่สอง ก็คือการเก็บไว้แบบนั้นเลย เก็บไว้แบบนั้นเลยก็คือว่าอย่างเช่นพี่น้าเนี่ยผสมในถังใช่ไหมผสมเหยื่อผสมน้ำเรียบร้อยในถังแล้วเนี่ย แล้วก็ใช้ตกปลาไปคราวนี้ตกไม่หมด ก็ปิดฝาถังเลยแล้วก็วางเอาไว้แม่งเฉยๆอย่างนั้นน่ะ วิธีการเก็บแบบนี้ก็เก็บได้นะครับ แต่ว่ามันมีโอกาสนะครับที่จะทำให้เกิดเชื้อรา นะครับผมถ้า เราเก็บไม่ดีอ่ะเราปิดฝาไม่สนิท เราไปวางโดนความร้อนมากเกินไปโดนแดดหรือโดนอะไรก็แล้วแต่นะครับผม ซึ่งเคยไหมเปิดมาเก็บแบบนี้แหละเปิดขึ้นมาโอ้โหลาขาวเต็มถังเลยนะครับผม วิธีนี้ ก็ไม่แนะนำนะครับผมมันเป็นการเก็บที่ยังไม่ 100% นะครับผม เรามาดูการเก็บแบบที่ผมเก็บนะครับ ทุกวันนี้เวลาผมไปตกปลาเนี่ย พอเวลาเหยื่อเหลือมานะจะก้อนหนึ่งหรือแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับผมวิธีการเก็บที่ดีที่สุดนะ คือการใส่ถุงนะครับ มัดยาง ไล่ลมออกให้หมด นะครับไล่อากาศออกให้หมดเลย มัดยาง แล้วก็เอาทั้งถุงนะครับที่เรามัดไว้เนี่ยใส่ไว้ในถัง นะครับปิดฝาให้สนิท วิธีการเก็บแบบนี้นะครับ อยู่ไปเถอะ เดือนสองเดือน อยู่ได้สบาย ราไม่ขึ้น นะครับผมไปวางไว้ที่ร่มๆหน่อยในบ้านนะครับ อย่าไปวางไว้กลางแจ้งไว้ตากแดดนะครับ วิธีการเก็บแบบนี้ คือวิธีการหมัก และบ่มไปในตัวเลยนะครับผม พอเวลา ครั้งต่อไปเราจะตกปลาเนี่ยเราก็เอาไอ้ก้อนนี้ ไปผสมกับเหยื่อใหม่ด้วยนะครับผมมันจะกลายเป็นหัว เคยได้ยินคำว่าหัวเหยื่อไหมครับนี่แหละ มันคือหัวเหยื่อชั้นดีเลยนะครับผมในการที่จะเรียกปลาเข้ามากินนะ บางทีเหยื่อใหม่ๆเราเอามาตกเนี่ย บางทีกลิ่นอ่อนไป บางทีแบบกลิ่นไม่ถึงอะไรเงี้ยครับพอเจอเจ้าก้อนเหยื่อคราวที่แล้วใส่ตุ้มเข้าไปเนี่ยโอ้โหกลิ่นนี้ทะลุวังเลยนะครับผม กลิ่นแบบ พุ่งขึ้นมาเลยนะ ก็วิธีเนี้ยผมก็จะใช้อยู่เรื่อยๆเลยนะครับมันเป็นการเก็บที่ราไม่ขึ้น แล้วก็เป็นการหมักบ่มไปในตัวนะครับผมช่วยในการเรียกปลาให้เข้ามากินได้ แทบจะ 100% เลยนะครับผม อย่าลืมนะครับเหยื่อตกปลาเหลือนะครับ อย่าไปทิ้งนะครับผมมันเสียดายครับเพราะว่าซื้อมา รอบๆหนึ่งนี่ราคาก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับ มันสามารถเก็บเอาไว้ใช้ในครั้งต่อไปได้นะครับผม ก็พี่ๆน้าๆคนไหนครับมีวิธีการที่ดีกว่านี้นะครับก็ สามารถ บอกกันได้นะครับบอกได้แล้วก็แนะนำกันได้นะครับผม ก็ฝากเหยื่อตกปลาไว้ด้วยนะครับเหยื่อตกปลาผมนะครับเนี่ยเหยื่อตกปลา4x100นะครับมีทั้งสูตร1 สูตร2นะครับฝากไว้ด้วยครับใครสนใจติดต่อสอบถามได้ครับ วันนี้ก็ มาบอกกันแค่นี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้สวัสดีครับ